กราบนมัสการท่านรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีท่านเจ้าคณะอำเภอบุณฑริก คณะสงฆ์ เรียนหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนผู้บริหารท้องถิ่น ท่าน สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน กับผมนายอภัยวุฒิโสภากร นายอำเภอบุณฑริก ปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา เป็นประธานในโครงการ ร่วมใจภักดิ์ รักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาในวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่พระสงฆ์นิกรทั้งประเทศ จนพระสงฆ์นิกรทั้งภายในและต่างประเทศได้ถวายการยกย่องพระองค์ว่า เป็นพระแม่ของแผ่นดิน รัฐบาลจึงได้กำหนดเอาวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติ พระสงฆ์นิกรทั้งภาครัฐและเอกชนได้ร่วมกันจัดงานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องใน วันเฉลิมพระชนมพรรษาเพื่อระลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณและจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติให้ลูกๆได้แสดงออกถึงความเคารพรัก ความกตัญญูกตเวที ต่อแม่และผู้มีพระคุณ จากการคำกล่าวรายงาน ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการที่มุ่งให้พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศ ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างหาที่สุดมิได้ โดยได้จัดกิจกรรมเทศ ทศชาติทำนองอีสานในครั้งนี้ ก็เพื่อให้ ประชาชนได้น้อมนำเอาหลักธรรม ในวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนา ที่ปรากฏใน ทศชาตินั้นมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของตนและดำเนินให้เป็นไปอย่างสอดคล้อง กับรัฐบาล ที่ได้จัดพิมพ์หนังสือ ทศชาติปณิธานมหาบุรุษ ไม่เปลี่ยนแปลง ฉบับญาณวชิระ แล้วนำเอาหลักธรรมนั้นไปปฏิบัติเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม ราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน กระผมขอให้ทุกท่านที่มาชุมนุมกันณที่แห่งนี้ พระสกนิกรไทยทุกหมู่เหล่า จงได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และขอให้โครงการนี้ลุล่วงตามวัตถุประสงค์ด้วยดี ที่ได้กำหนดไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็ผมขอเชิญทุกท่าน ในมณฑลสถานวัดโนนศิลารามแห่งนี้ ได้น้อมใจรับฟังพระธรรมเทศนา ทศชาติ วิทูลบัณฑิต ในโครงการ ร่วมใจภักดิ์ รักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา ณ บัดนี้ครับ